อุปสันโตสุขังเสติ แปลความหมายว่า ผู้มีความสงบใจย่อมอยู่เป็นสุข ปัสสัทธิยาอสติทุกขังวิหรติ ซึ่งแปลความหมายว่า เมื่อใจไม่สงบย่อมอยู่เป็นทุกข์ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องพระอุปัชฌาย์ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธานในการอุปสมบทกุลบุตรในพระพุทธศาสนาเรียกว่าพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์มีหน้าที่หลักสองอย่างคือ เป็นผู้รับผิดชอบและรับรองผู้ที่มาอุปสมบท คุณสมบัติของพระอุปัชฌาย์ มีตำแหน่งในทางการปกครองชั้นเจ้าอาวาสขึ้นไป เว้นแต่เป็นพระอารามหลวง มีพรรษาไม่ต่ำกว่าสิบพรรษา เป็นเปรียญหรือนักธรรมเอก ต้องผ่านการอบรมหรือสอบความรู้ นอกจากพระอุปัชฌาย์แล้วยังมีพระคู่สวดสององค์ คือพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ การอุปสมบทต้องมีพระอันดับอย่างน้อยสิบรูปขึ้นไป ในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา เอหิภิกขุแปลว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นภิกษุรูปแรกที่พระพุทธองค์ทรงบวชให้ และพระสุภัททะเป็นองค์สุดท้าย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้ บ้านเราทุกวันนี้มีการอุปสมบทสองแบบคือ แบบอุกาสะและเอสาหัง โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ